อนิจจา อะไรก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ เกรียงศักดิ์ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สิริอายุได้ ห้าสิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบ วัน ขอผลบุญกุศลที่นายเกรียงศักดิ์ฉัตรไธสงได้ประกอบคุณงามความดี และบุญกุศลที่ได้กระทำมา บุญกุศลที่ข้าพเจ้า บรรดาลูกหลานญาติพี่น้องทุกท่านที่มารวมพลังส่งนายเกรียงศักดิ์ในวันนี้ จงเป็นพลังอันแรงกล้า นำทางนำพา นายเกรียงศักดิ์ฉัตรไธสง สู่สัมปรายภพ และเป็นสุขในอนาคตชาติด้วยเทอญ พี่น้องเอ้ย อันว่าความตายนั้นนำห้อยสุบาทยาม ตื่นมื้อเช้าเห็นเจ้าจังว่ายัง คุณพระธรรมสอนไว้จักมือต้องมาถึง บ่มีไผมีดมเสมอดามดังกัน นายเกรียงศักดิ์เฮานี่พี่น้องเอิ้นว่าป๋อง คนใจดีใจงามเป็นที่ฮักของไทบ้าน เคยทำงานกรุงเทพเมืองหลวงกว้างใหญ่ เคยทำงานรับใช้ประเทศชาติให้รุ่งเรือง แต่ผลทานกรรมสร้างแต่ละคนแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับผลกรรมแต่ละคนทำไว้ สร้างความดีเอาไว้กินทานสู่สวรรค์ เพื่อต่อยอดพระนิพพานสันดาวดึงส์พุน พี่น้องเอ้ย อ้ายเกรียงศักดิ์นั้นเปรียบดังคนสำราญ มาเที่ยวโลกมนุษย์แล้วกะสิลาจากไปพุน บ่มีหยังติดมือใดนำทางแม้แต่น้อย มีแต่ความดีอ่อยต่อยนำห้อยอ่อยทาง พี่น้องเอ้ย ขอให้ข่อยนี่น้อกลายเป็นอุทาหรณ์ สอนลูกหลานที่ยังให้ทำดีเอาไว้ ยามตายไปสิบ่ได้เสียใจนำห้อยโชคชะตาเด้อพี่น้องเด้อ นับตั้งแต่มื้อนี้สิกลายเป็นความหลัง ขอให้ข่อยเป็นพลังเป็นกุศลซอยส่งอยู่ เป็นทานนำทางให้เปิดประตูสู่โลกใหม่ ขอให้เจ้าอายเกรียงศักดิ์นั้นได้ ล่วงสู่พระนิพพานเด้ออายเด้อ ด้วยฮักและอาลัย วีลาวัลย์สุวรรณทาผู้ประพันธ์ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการส่งดวงวิญญาณให้กับผู้วายชนนะคะ นำโดยคุณพ่อประมวลแอบไทยสงฆ์ค่ะ เชิญคุณพ่อค่ะ
กับผมนายประมวลแอบไธสง จะได้มา กล่าวคำชี้แนะแนวทางขึ้นสู่สวรรค์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่นายเกรียงศักดิ์ฉัตรไธสง จังว่าบุญบุญนี้ดอกเป็นตัวจังใดน้อ มันเป็นตัวหางยาวยาวคือจังมา หรือว่าเมียยาวยาวคือจังสร้าง หรือว่านางอ่างปางดอกคือแท้กับอึ่งยาง ผมสิเล่าเหตุข้อสี่แจ้งไก่เห็นตัวบุญตั้งใจฟังดีดีเด้อคุณ หากสิเห็นตัวบุญแท้ จังว่าท่านท่านนี้ดอกคือการปันแจกให้หยังกะได้ดอกเขาเอิ้นดอกว่าท่าน สิให้เขาให้น้ำดอกหรือว่าปัจจัยสิให้แนวใดใดกะว่าทานทั้งนั้น ข้อสำคัญให้มีจิตใจสดชื่นใจยินดีสมชื่นแน่หรือใจยินดีว่าสิให้สาแล้วจังค่อยทาน ทานไปแล้วรักษาศีลนำแน่ภาวนาอีกพร้อมคันมีสามอย่างนี้ก็รวมเอิ้นดอกว่าบุญ ยังว่าบุญบุญนี้บ่มีการปั้นแจกคือดังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มบ่อนไปอิ่มท้องเขาบุญผู้บ่กิน บุญยามมื้อเช้าเพิ่นไหว้ใส่บาตรจังหัน บุญยามกลางวันเพิ่นไหว้สงเพลดอกค่อยค่ำ บุญยามค่ำเพิ่นไหว้เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลไปนำลูกหลานจังสิเก่งยาน นี่ล่ะคือยานแก้วสวรรค์ทองเกี่ยวใจคันแม่นพ่อแม่นแม่ดอกผู้ใดเฮ็ดได้สิเมียขึ้นสู่สวรรค์ จังว่าสาธุเด้อจังว่าสาธุสาจังว่าสาธุเด้อบุญอันใดที่คุณเกียงศักดิ์จัดไทยสงฆ์ดอกเคยทำเคยสร้างพอได้เป็นหนทางพอได้เที่ยวไทยแน่เด้อบุญอันใดที่เราเคยสร้างไว้นำอยู่สู่สวรรค์แน่เด้
ถ่ายทอดสด
ออันว่าความตายนี่ดอกแขนคอถูบาดยางจังว่าตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังบ่ว่าข่อยบ่ว่าเจ้ากะตายได้ดังกันบ่ตายนุ่มกะตายเฒ่าบ่ตายเหงากะตายภาคยากไกล ยากหาทางสิหลีกเว้นหาทางแก้กะบ่เห็น โทพ่อเจียงศักดิ์จัดใจส่งตายไปในมือนี้บ่แม่นตายเล่นเล่นดอกคือรังละครหนังสายยังก็สาแดงแต่งให้สมพอเป็นเรื่องบัดว่าตายอีหลีบ่แม่นตายเล่นตายไปผัดเหม็นเอาพ่อใหญ่
คืนนี้น็อกเลยเพื่อน น็อก
สวัสดีสาวๆสวัสดีสวัสดี
บ่ว่าข่อยบ่ว่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสาว
เจ้าก็แม่น
ว่าได้สนิทหน่อย
ๆโอ้เอา
ว่าท่านตายเลย
บ่ ตาแดงเลยค่อยสาวอ่อนอยู่เนาะ
ดอกไก่
ตายบ่ได้ดอก
เอ้ยมึงเป็นน้องกูเด้อท่าน
ทอ ไก่มือไก่ทอนิ้วก้อยไก่เล็กน้อยดอกไก่จ้อยบ่เห็น
เดี๋ยวไปสังสรรค์กันเด้อ มึงหันเต็กกันอยู่ ด้านนายกวสันต์นายกวสันต์ไปงานศพสองศพ
สาธุ
มาว่าได้
ขอแต่ที่สะท้อนไทยผู้ที่มีหูคิดและตาใส
เดี๋ยวเสียใหญ่ร้อยห้าสิบล้านมา เสียสุรศักดิ์
ให้
มึงแดงเดี๋ยวเราไป
ไปเอิ้นเอา
ไปเลยเท่าใดบ่วะ
มื้อเช้านายกสันก็
ทานพอเพียงสักแค่ไทยส่ง
ว่าสิไปงานใส่อีกมีงานสามงานนั่นน่ะ
สองสอง
มาให้แน่แม่เราอยู่คำคอยฝากฟ้า
เออ พ่อพ่อพ่อกันอยู่
ตอนแรกเขาสิมาอาทิตย์หน้าเดียวไทย
แหล่หรืออยู่เพียงตำดอกไฟใด
เขาสิมาเรื่องเขาอ่ะกำลังพลิกอยู่
อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่น้ำแข็ง
บ่หลายได้เพื่อน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้าน
ขอเชิญชวนให้มารับเข้าส่วน
กับผู้ใด
มันให้กูจะยี่สิบ
บุญในวันนี้
สิบเอ็ด
บาทเนี่ย
หกหน่วยงานใส่เอกสารปลอมฟ้องเขาสิบเอ็ดเที่ย
เชิญมารับเอาเสื้อเอาผ้าพร้อมหมู่อาหารเด้อพ่อเด้อ
เขาเอาคืน
มีของกินของทานลูกหลานเราเตรียมไว้พี่น้องพี่ชายเจ้าเตรียมไว้แม่นพ่อเจียงสักอยากกิน
คดีละเจ็ดสิบล้าน ยังบ่ได้ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ ไปซี่หน้าผู้ตัดสินเลยว่าเงินแม่มันเลย
ใกล้แล้วติใกล้ยัง
สิ่งพี่ชายเจ้ากะสิหาพี่สาวเจ้ากะสิหา
บ่เกินปีหกแปด เดี๋ยวสิปฏิวัติโรงเรียนผู้สงฆ์ไหม
แม่น พ่อเจียงสักอยากกินปลาพี่ชายเจ้าก็สิซื้อแม่นเบิดเงินจากร้อยเจ็ดคือพี่ชาย
ไล่ปากคานี่นี่ บ่ดีอยู่เนี่ย อาคารก็เฮ็ดบ่แล้วอาคารหนึ่ง
ผู้ใดวะดิ
เจ้าพี่สาวเจ้ากะบ่เที่ยงขอ
ยงกูเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง
ผู้ใดอะดิ
อย่างเดียวให้เจ้าเดินทางมา
ผู้ใดเป็นผู้ใด
เอา
ไหวเดินทาง
อาคารชั่วคราวที่เขาเรียนนะเพื่อน
พ่อหมูหมูเต่าพ่อหมูญาติพี่น้องของเจ้าได้ทำแยง
รื้อเบิดแล้วเด้ รุ่นเขาแก้ผ้าน้ำฝนนะมองหายไปเลย เดี๋ยวกูจัดการเองเสียงไม่ยาก
กินข้าวแรงดีแล้วอย่าเฝ้าด่วนเมื่อนี้เด้อพ่อเด้อเฮ็ดวิธีดีแล้วคอยจะเบิ่งแนวมัน
อาคารหนึ่งอะสร้างบ่เสร็จอะ เออ มันมันคนหรือหมา ลูกหลานเขาไปนั่งเรียนนอกดาวอยู่นะพี่
รักษาศีลนำกันมืออื่นหรือในวันเสาร์เสร็จพิธีดีแล้วทำบุญตักบาตรเก็บอัฐิ
เออผู้ไทย บ่ได้นะลูกกู ลูกกูอยู่พุ่นหัวหน้าห้องเลยเชียว สามทับสิบสามผู้หญิง
บรรจุธาตุเรียบร้อยชาติ
อยู่อยู่ที่ไหน
กันทรลักษ์วิทยา
นี้ทอนี้
นักเรียนเกือบสี่พัน
ชาติหน้านี้จังคอยพอ
แม่เขา
เป็นหัวหน้าห้อง
พบหน้า กันแท้
สามทับสิบสามน้อง
ที่พ่อ
แต่ว่าบักลิงอยู่ปหนึ่งนี่ดื้อครับ
ตั้งดวงวิญญาณของคุณพ่อเกียงศักดิ์ฉัตรสงฆ์พ่อคุณ
ลักเงินย้ายร้อยหนึ่งเอามาทอนให้พ่อหกสิบ สอบวิทย์ได้เต็มเลยเหรอ วิทย์คะแนนวิทยาศาสตร์ป หนึ่งได้เต็ม อันดับหนึ่งของโรงเรียนเลย
ใส่เขาบอกสักด้วยใส่ห้องเฮ้ย
เนี่ยอยู่ไหนเขาไปป่ะมามา
บ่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 ไปไปจำกูบ่บ่จำกูไว้ดอก
มา จำได้
ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่ให้ผมมองผมมอง
เย้า
ให้มันเรียนด้วยกัน
มองไปหาหมู่ป่ะ
อืม
เนี่ยยังไง
ไอ้บ้านย้อยน่ะมันจำได้อยู่
บักโม่งห้องหกไงบุญชื่นกวางห้องหก บักซักห้องห้าดนตรี
เออ
บักยัดห้องหนึ่ง พอมันยัดน่ะ
เห็นหูอยู่
สุบรรณห้องสามป่ะ
บ้านของสามอ่ะ
เออ
ของเด่นอืม
อืม ห้องเด่น
ห้องเด่นของเด่นเขาบอกว่า ของบักเอนี่เลย
ครับเพื่อนๆครับอันนี้คือบรรยากาศ
บักตอน
งานของของ ของป๋องนะครับอันนี้ก็มองอันนี้สนิทน้อย พอจะส่งอันนี้อุทัยบุญสืบหนึ่งทับเก้าเนาะนิดทับสอง
ทับสองแล้ว
มอง
ว่าจะไปอยู่ทับสี่ก็ไม่อยู่
เก้าเนาะอันน้องๆอยู่รุ่นน้องพี่เนาะ
เซ็งเลย
ชื่อยังก็ ฮะ
จ้าต่าง
ฮะ
ดาบตัง
ดับตังรุ่นน้องเห็นอยู่ เขาว่าสนิทน้อยพอจะส่งอีก
ว่าที่จะไปอยู่ห้องสี่บ่ได้ไป มักห้องสี่อย่างเดียวเนาะ ไล่มาอยู่ห้องสองเซ็งเลย อายุทับสี่นี่
เฮ้ย
ไอ้มันปี
เขาโยงสิบปุ่นดอกหมอเขายังพลิกโยงสองได้ <laughs> ครับเพื่อนๆคือบรรยากาศนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกันหลัง วันนี้อาจารย์สุทินเป็นแม่ทัพแล้วครับ สุทินดินได้ลง
โอ้คือได้ไปหาเพิ่นมา
ไอ้เครือข่ายเขาเวิร์ด เดี๋ยวไปเยี่ยมเขาได้เพื่อนสวนทุเรียนนะ
ใส่
กันทะลัก คือมันขึ้นเสียนสองซีบอกแล้วว่าจะอ่านผู้ใด นะ บอกผมเพื่อนดรสุรชัยทางหลวงนี่ของเขาเบิด
โอ้โหจะได้ไปกินทุเรียนที่สะเกดด้วยวันนี้
ไปกินนิดไปกินมันล้นนะ
เออเดี๋ยวไป
เดี๋ยวหลังหลังจากปีนี้สิซื้อประมาณประมาณ